แพงอะมันแพงแต่ดีกว่าไปผ่าตัดนะ
อืมค่ะ
<laughs> ผ่าตัดก็เป็นแสนนะ
ค่ะ
เราลองกินดูได้นี่ครับมันไม่ได้
จ้ะ
ไม่ได้เสียหายอะไรมาก
ใช่นะคะ
เราลองดูสัก ชุดหนึ่งสองชุดเพราะยาพวกนี้มันแรงอ่ะ อย่างผมผมสั่งมาสองกล่องผมกินกล่องเดียวเองห้าวันเห็นผลเลยขนาดหัวเข่าบวมเลยนะ
อืม จ้ะ จ้ะ ค่ะ แล้ว
งั้นผมก็ไม่กินต่อหรอก
ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ทานต่อนะพ่อเนาะ
<laughs> ไม่ทานต่อ
นะคะ
ผมเป็นพวกทดลองยา
นะ ค่ะ
ให้เวลาหนึ่งเดือน
ค่ะ
ถ้าไหนไม่เห็นผลผมเลิกเลย
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณพ่อชื่อว่าอะไรคะพ่อ
คำรณแก้วรุ่งเรืองครับ
แถวนี้ชื่อ ชื่อเล่นพ่อว่าอะไร
มีชื่อเดียวครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อคำรณนะคะ แก้วรุ่งเรืองนะคะ คุณพ่ออายุกี่ปีคะ
หกสิบห้าแล้วครับ
จ้ะ ประกอบอาชีพอะไรกันคะพ่อ
ตอนนี้อยู่บ้านเลี้ยงหลานครับ
อ่า อยู่บ้านเลี้ยงหลานนะคะ
ก็ทำสวนมั่งนิดหน่อย
อืม ค่ะ แล้วคุณพ่อมาเจอผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราในช่องทางไหนคะ
เขาเรียกเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเลย
อ๋อ เล่น
เฟซบุ๊กทางโทรศัพท์เนี่ยฮะ
อ่า ค่ะ มาเจอ เจอที่พอไปสัมภาษณ์แล้วก็รู้สึกว่า
เจอตาม
ค่ะ
สัมภาษณ์มั่งมาตามอ่านที่
ค่ะ
โฆษณาไว้มั่งฮะ
ค่ะ นะ
ก็เลยลองดู
ค่ะ แล้วพ่อมีอาการปวดแบบบริเวณไหนมาถึงได้แบบมันปวดอะไรยังไง
หัวเข่าปวดหัวเข่าครับ
อ่า
จะ หัวเข่าบวม จะเดินไม่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่งก็ปวด ลุกก็ปวด
อืม ค่ะ
ก็ลองยามาก็หลายยี่ห้อแล้วรู้สึกก็ทั้งยานวดยาทานนี่
ค่ะ
จะสามสี่ยี่ห้อแล้วมั้ง
ค่ะ
ก็ไม่เห็นผลเห็นผล
ค่ะ
ก็มาเจอก็เปิด
ค่ะ
ดู ในโทรศัพท์เรื่อย
ค่ะ อ่า
ๆก็เจอก็เลยลองดูสิ ถึงจะแพงหน่อยก็ลองดู
จ้ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> พอที่แนะนำไปบางคนก็บอกแพงเขากินหายแล้วก็โอเค
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ก็ลองอ่ะมันยุบมันมันหายปวดเริ่มแรก แล้วห้าวันได้มั้ง
อา
สี่ห้าวันเนี่ย มันเริ่มหาย จักจะนั่งลุกได้นั่งได้ไม่ปวดไม่อะไรแล้ว
อา ค่ะ
ก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจน หายปวด
ค่ะ
คือปวดนี่ปวดตอนลุกตอนนั่งอ่ะ
เพราะ จ้ะ มันก็ตอนที่เรากำลังจะลุกขึ้นอย่างงี้แล้วก็จะนั่งลง
ใช่นั่ง ใช่
มันร้าว มัน มันตึงไปตามข้อเลยเหรอพ่อ
โอ้มันปวดบวมด้วย
มันบวมด้วยใช่ไหมคะ เป็นมาหลายปีเหรอคะพ่อ
มันก็ มันเริ่มมาเกือบ สองปีแล้วมั้ง
อ๋อ นะ
ไม่รู้เริ่มทำงานแล้วเลิกพอเสียมามันก็
ค่ะ
ไอ้ตอนทำอยู่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อ
มันชักเดินมากหรือทำงานมากเราก็
ค่ะ ตอนนั้นพ่อทำงานอะไรคะก่อนที่จะเกษียณ
ทำ บริษัทอิตาเลียน
อะไรนะพ่อ
อิตาเลียน บริษัทอิตาเลียนทำงานรับเหมาก่อสร้างพวกทั่วไป
อ๋อบริษัทอิตาเลียนนะคะ อ๋อเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างมานะคะ อ่าพอตอนที่อ่ายังไม่เกษียณเนี่ยมันมีปวดไหม
มันมีนะแต่ไม่เยอะนิดนิดหน่อยหน่อย มันชานี่มันชาเพราะเบาหวานอะไรไม่ทราบมันเพราะชาปลายเท้ามานานแล้ว
ก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ก็หน้าแล้ว
อ่านะแล้วตอนนี้
แต่หัวเข่าเนี่ยปวดบวม
จะ บวมสองข้างหรือข้างเดียวคะ
ข้างเดียวข้างซ้าย
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตมากไหมพ่อ
โอ้โห <laughs> สุดยอดอะ <laughs> คนลุกนั่ง
ค่ะ
ปวด
ค่ะ
ลุกก็ปวดนั่งก็ปวด
ค่ะ
อยู่บ้านอย่างนี้มันเราก็ต้องนั่งขัดสมาธินั่งยองๆทำโน่นทำนี่
จ้า จ้า อืมค่ะ
มันเราจะนั่งจะอะไรทีก็
ค่ะ
ยิงเลี้ยงหลานด้วยนะอุ้มหลานไม่ขึ้นแล้ว
ค่ะ <chuckles> ค่ะ ขามันจะไม่รับน้ำหนักมันเป็นลักษณะนั้นใช่ไหมคะพ่อ
ใช่ ใช่
แล้วพ่อตัดสินใจสั่งซื้อแบบไหนมา
ก็เริ่มแรก น่าจะ เป็นอย่างเม็ดก่อน
ค่ะ
เพราะไม่รู้
ค่ะอันนั้นลองอยากลองใช่ไหมคะ
<laughs> ลองจากลอง
ค่ะพ่อสั่งมากี่กล่อง
เริ่มแรกก็สองกล่อง
ค่ะแล้วมันเห็นผล
ไม่ไม่เห็นผล
ไม่เห็นผลค่ะ
มันเห็นแต่มันน้อยไงมัน
อ๋อค่ะ
มันไม่
ไม่ชัดเจน
เราหรือสั่งผิดด้วยก็ไม่รู้ก็เลยมาลองอย่างผง
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วหลังอย่างผงนี่สั่งไปทั้งหมดกี่กล่อง
เชื่อแรกสามกล่อง
ค่ะ
สั่งมาทดลองกันนะ
เห็นผลตั้งแต่สามกล่องนั้นไหม
กล่องแรกเลยฮะ
อ๋อค่ะ
ห้าซองห้าบันอ่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มอ้าวเฮ้ยดีเนี่ยว่ะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดก็สั่งไปอีกสามซอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือก็คือครั้งแรกคือสั่งสั่งสามกล่องมาก่อน
ใช่
แล้วเริ่มเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยนะคะ
ทดลอง ใช่ฮะ
พอทานสามกล่องแรกหมดมันดีขึ้นอยู่แต่ยังไม่เต็มร้อย
มันดีขึ้น ยังไม่เต็มร้อย
เพราะก็เลยเริ่มสั่งมาอีกสามกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
ค่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ ก็มันมันมีมั่งนิดๆหน่อยๆ
จ้ะ ค่ะ อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ว่า
ไม่ใช่แล้วก็หัวเข่าที่บวมก็ยุบแล้ว
ค่ะค่ะ
ที่ว่าจะหายขาดก็ยังมันก็ยังมีมั่งมันก็หลายอย่างนะ
ค่ะ ค่ะ
หลานเหยียบบ้างอะไรบ้าง
<chuckles> เขาเลี้ยงหลานอยู่ด้วยนะพ่อเนาะนะคะ แล้วตอนที่พ่อทานดีบูนเนี่ยพ่อทานดีบูนอย่างเดียวหรือว่า
อืม
รักษากับโรคยาอย่างอื่นร่วมไหม
ไม่ อย่างเดียวเลยผมลอง เป็นอย่างๆเลย
อ๋อค่ะ
ไม่ปะปนกับอะไร
ค่ะคือมั่นใจเลยว่าจากที่ตัวเองเห็นผลลัพธ์อย่างเงี้ยเพราะดีบูนเลย
ดีบูนเลย
ค่ะนะคะโอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ
พอยาทากันแล้วยากินก็ยากินรู้สึกจะสองขนาดแล้ว
อืมค่ะ
พวกจะพวกอะไรเขาเรียกอะไร ไอ้ดีคอเจนอะไร
อ๋อคอลลาเจน
คอลลาเจน
ก็ทานมาเยอะแล้วใช่ไหมคะไม่ได้เห็นผลลัพธ์เลยค่ะ
ผมทานอะไรไม่ค่อยเยอะ เดือนหนึ่งถ้าไม่เห็นผลผมเปลี่ยนเลย
ค่ะ
<laughs> ผมให้เดือนเดียว
จริง จริงนะพ่อนะแต่แต่ว่าผลิตภัณฑ์นี้ก็คือเห็นผลตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
ใช่เห็นผลตั้งห้าซองห้าห้า
อ่า
ห้าซองกล่องเดียว
ค่ะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกนะคะหลังจากตัวเองเห็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจนขนาดนี้พ่อได้แนะนำใครบ้าง
ก็มี ก็มีน้าเขาบ่น
จ้ะ
บอก ขาหายจะดีเหรอบอกก็ยังไม่ดีแต่มันหายปวดก็เลยนำเขาให้ทาน
ค่ะ
เขาก็ห้า ห้าวันเขา หายปวดเริ่มเดินได้เริ่มอะไร
เขาสั่งเพราะเพราะเขาสั่งมากี่กล่อง
สามกล่องกันทดลอง
อ๋อก็เอาเซตทดลองสามกล่องมาเหมือนกันนะคะค่ะแล้วทุกวันนี้เขาก็หายใช่ไหมคะพ่อ
<laughs> เพราะเพราะแพง เขาหายก็สั่งมาเพิ่มเขาอีกสามกล่อง
อ๋อค่ะ
เป็นทองกล่องแล้วเขาก็เห็นเงียบไปไม่เขาบอก ดีไม่ปวดไม่อะไรแล้ว
หายหายกลับมาใช้ชีวิตปกตินะคะสุดยอดมากนะคะแล้วก็คุณพ่อทานเองเห็นผลลัพธ์เองแล้วก็มีแนะนำญาติเดียวที่มีลักษณะอาการเดียวกันนะคะมีอาการปวดหลังใช่ไหมคะ
ใช่
คน
ปวดเข่ากัน
อ๋อปวดเข่าเหมือนกันแล้วก็ทานกับผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วก็เห็นผลลัพธ์เหมือนกันนะคะแล้วก็ไม่ได้ทานแล้วใช่ไหมตอนนี้พ่อไม่ได้ทานแล้วหยุดแล้วเนาะ
ผมทานอย่างเม็ดอยู่
อ๋อพ่อบำรุงด้วยแบบเม็ดใช่ไหมคะ
ตอนนี้ ใช่
ตอนนี้ทานทานอย่างเม็ดทานกี่ทานเวลาไหน
ก็นอน
กี่เม็ดคะ
เม็ดเดียว
อ๋ออันนี้คือทานบำรุงเฉยๆใช่ไหมพ่อ
บำรุงเฉยๆทานแบบประคองประคองให้มัน
นะคะ จ้า
เพราะมันยังไม่ ก็ยังไม่เต็มร้อยไง
อ่า อ๋อค่ะ
มันก็มีมั่งปวดปวดเมื่อยเมื่อย
ค่ะ
ก็
พ่อ จ้า ค่ะถือถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับที่พ่อจ่ายไปไหมกับผลิตภัณฑ์ดีบูน
คุ้มครับคุ้มดีไปผ่าตัด
ค่ะ จ้า
ถ้ามันหายแล้วก็
เคย ไม่ต้องไปผ่าแล้วเนาะ
ได้
เคยคิดว่าจะไปผ่าไหมคะ
<laughs> มันก็คิดอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็มันยังไม่เต็มที่ไงเราก็อยากจะ
อืม
ลองกินยาดูก่อน
จ้า ตอนนี้ไม่ไปผ่าแล้วเนาะ
ผมไม่ไปแล้ว
<laughs> นะคะ ถ้ามีคะแนนให้กับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเราสักร้อยคะแนนเนี่ยพ่ออยากจะให้กี่คะแนนดี
เอาสักแปดสิบแล้วกัน
สุดยอดนะคะจะหนึ่งร้อยคะแนนพ่อยินดีจะให้แปดสิบคะแนนนะคะแล้วก็ ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ด้วยตนเองแบบนี้นะคะอ่า
ได้
พ่อขาส่วนมากคนที่เขาดูเขาจะคิดว่า หนูมาจ้างหรือพ่อเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ยอยากจะให้พ่อช่วยบอกนิดนึง
บอกอ๋อก็ไม่ได้เป็นหน้าม้าถ้าหน้าม้าคงได้รับหลายตังค์ดีครับ
<laughs> ค่ะนะคะหนูก็คงไม่ไหวจ้างนะ
ก็ ทำงานอยู่อยู่ๆเขาก็โทรมาจะขอรีวิวก็เลยบอกเอ้ามาก็มา
อ่า นะคะ อ่าก็มันเห็นผลจริงนะพ่อนะคะก็ก็เรื่องจริง
เราเห็นผลเราอะไรแล้วก็บอกตามจริง
จ้าเพราะ
แพงอะมันแพงแต่ดีกว่าไปผ่าตัดนะ <laughs> ผ่าตัดก็เป็นแสนนะ
จ้า ค่ะ
เราลองกินดูได้นี่ครับมันไม่ได้
จ้า
ไม่ได้เสียหายอะไรมาก
ใช่นะคะ
เราลองดูสัก ชุดหนึ่งสองชุดเพราะยาพวกนี้มันแรงอ่ะ อย่างผมผมสั่งมาสองกล่องผมกินกล่องเดียวเองห้าวันเห็นผลเลยขนาดหัวเข่าบวมแล้วนะ
อืม จ้า จ้า อ่า แล้ว
งั้นผมก็ไม่กินต่อหรอก
ถ้าไม่ดีจริงคงไม่ทานต่อนะพ่อนะ
<laughs> ไม่ทานต่อ
นะคะ
ผมเป็นพวกทดลองยาให้เวลาหนึ่งเดือน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไหนไม่เห็นผลผมเลิกเลย <laughs>